หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กล่าวว่าการเป็นรัฐบาลจะยาวถึงเดือนมีนาคม สองห้าหกหก ซึ่งถ้าบ้านเมืองสงบสุขก็จำเป็นต้องอยู่ให้ครบวาระ ผมเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวแล้วเนื่องจากเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งจากประโยคดังกล่าวคุณวีระสมความคิดได้ออกมาวิจารณ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าคุณโกหกตอแหลแอบอ้างอีกแล้วหน้าด้านจริงๆคุณประกาศว่าเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวแล้วเนื่องจากเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งคุณเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งตรงไหนอย่างไรคุณเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดกล้าบอกชื่อพรรคการเมืองนั้นหรือไม่ไม่มีหลักฐานว่าคุณลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ที่ทั้งโลกรู้กันอย่างดีก็คือคุณเป็นคนทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐมาจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์มีการวางแผนสร้างความขัดแย้งทางการเมืองร่วมกับกลุ่มกปปส.ของนายสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อนำมาเป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจรัฐ คุณทำการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าห้าศูนย์ แล้วบงการให้ดอกเตอร์บวรศักดิ์อุวรรณโณเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ตามที่คุณต้องการจะสืบทอดอำนาจแต่ดอกเตอร์บวรศักดิ์ไม่ยอมเขียนตามที่คุณต้องการทั้งหมดคุณก็ใช้อำนาจเผด็จการทหารคสช.ฉีกรัฐธรรมนูญฉบับดอกเตอร์บวรศักดิ์ทิ้งทั้งทั้งที่มีการใช้เงินงบประมาณแผ่นดินในการเขียนไปแล้วหลายร้อยล้านบาทแล้วให้นายมีชัยฤชุพันธ์มาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ ตามที่คุณต้องการจะสืบทอดอำนาจเอาไว้ เช่นให้มีสวสองร้อยห้าสิบคนที่พวกคุณใช้อำนาจแต่งตั้งมาเพื่อให้มายกมือให้คุณนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนอกจากนี้ยังบงการให้มีการเขียนกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและกฎหมายเลือกตั้งสสตามที่พวกคุณต้องการชัดเจนนะพวกคุณไม่ใช่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งแต่คุณคือหัวหน้ากบฏที่ทำการรัฐประหารมาและวางแผนเพื่อการสืบทอดอำนาจเผด็จการทหารคสช.เมื่อสองวันก่อนในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็แฉในสภาให้คนทั้งโลกได้รู้กันว่าคุณเป็นคนทำการปฏิวัติ ที่สำคัญคุณก็ยอมรับอย่างภาคภูมิใจอย่างไม่มีความละอายแก่ใจเลยแม้แต่น้อย แฮชแท็ก คุณไม่ใช่นักการเมืองคุณเป็นแค่หัวหน้ากบฏ